น้ำอิงพายดูสุนัขตัวนั้นสิ ดูมันผอมมากเลยนะ แถมมีลูกอีกตั้งหลายตัว
ฉันว่าคงหิวแน่ๆเลยดูสิ
ฉันว่าเราหาวิธีช่วยเหลือสุนัขแม่ลูกนี้กันเถอะพวกเธอว่าไง
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเงินฉันก็ไม่มี
งั้นเอางี้นะ เราถ่ายรูปสุนัขขอรับบริจาคใน Facebook เรากันดีไหม ฉันเคยเห็นเขาทำกัน
โอเคฉันเห็นด้วย
ฉันก็เห็นด้วย
เดี๋ยวถ้าถ่ายรูปสุนัขเสร็จพวกเธอเอาเลขบัญชีฉันนี่แหละ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะ
โอเคปะ ช่วยกันถ่ายหลายๆมุมเลยนะ แล้วเอารูปมารวมแล้วให้พลอยโพสต์นะ
เสร็จหรือยังพอเราจะแชร์แล้วนะ
เรียบร้อยแชร์เลยพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะมีคนขอรับบริจาคให้สุนัขไหม
โอเค โอเค
มียอดเงินเข้ามาจำนวนมากเลยพวกเธอดูสิยอดรวมเป็นพันเลยนะ
ยอดคนกดไลค์กดแชร์ก็มีนะ ดูสิ ดีใจจังเลย
หาเงินได้ง่ายดีเย็นนี้เราเอาไปซื้ออาหารให้สุนัขเลยและบอกขอบคุณเขาด้วยนะ
จะเอาไปซื้ออาหารสุนัขก็เยอะเกินไปไหมเรามาแบ่งกันดีไหม
มันจะดีเหรอ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ พวกเราซื้ออาหารให้สุนัขจริงๆนี่
ค่อยว่ากันป้าไปทำเวรกัน
พวกเธอมานี่ก่อน
มีอะไรเหรอชีส
รูปสุนัขที่พวกเธอโพสต์ไปมีคนโอนเงินมาช่วยเหลือบ้านหรือเปล่า
มีสิ ไม่เชื่อดูนี่เป็นพันเลยนะ
ฉันอยากให้พวกเธอช่วยเหลือน้องบอยเด็กพิการในหมู่บ้านอีกคนจะได้ไหม
ยังไงเหรอ
ถ่ายรูปแล้วเอาเงินเข้าบัญชีพลอยทุกคนว่าไงเห็นด้วยไหม
ก็ดีนะฉันเห็นด้วย
ก็ดีนะฉันเห็นด้วย
งานเลิกเรียนเราไปการทำมันให้เสร็จกันก่อนปะ
อยู่ก่อนว่าเธอ ฮะ ฉันจำหาพวกเธอตั้งนานพวกเธอกำลังจะไปไหนกันหรอ
ฉันจะไปบ้านน้องบอยเด็กพิการ
ไปทำไมหรอ
ไปขอถ่ายรูปวิดีโอเพื่อจะขอความช่วยเหลือจะได้มีเงินไปช่วยเหลือน้องบอยไง
การกระทำของพวกเธอนั้นฉันเข้าใจว่าเป็นการหวังดีนะ แต่ประเด็นอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ขณะนี้ เกี่ยวกับการรับเงินบริจาค รวมไปถึงการรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสุนัขหรือแมวด้วยนะ ซึ่งในการขอรับบริจาคหรือเรี่ยไรนั้นมีกฎหมายควบคุมมานานแล้ว แต่น้อยคนมากที่จะทราบขั้นตอนในการขออนุญาต และปัจจุบันมีการหลอกลวงผ่านสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมาก ตามพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไร อย่างไรก็ตามการขอรับบริจาคนั้นหากมีการหลอกลวง หรือมีเจตนาในการโกงก็จะมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 หรือมาตรา 343 แล้วแต่กรณี รวมไปถึงมีความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท สุดท้ายอาจจะถูกตรวจสอบทรัพย์สิน เนื่องจากความผิดข้อหาโกงประชาชน เป็นความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ซึ่งอาจจะมีความผิดแยกอีกส่วนหนึ่งต่างหากนะ
อ๋อ พวกเราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะลบโพสต์ขอรับบริจาคออกนะ ขอบคุณเธอมากนะฝนที่ให้ความรู้แก่พวกเรา
เกือบไปแล้วพวกเรา
เกือบไปแล้วพวกเรา
ป้าไปซื้ออาหารสุนัขกันเถอะ
มันก็จะได้เรา
เงินที่โอนเข้ามาคงช่วยเหลือสุนัขและลูกสุนัขได้เป็นเดือนเลยเนาะ
ใช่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 
ทำความดีทำทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็น เย้